ขุดของเก่าวันนี้เป็น realme X2 Pro ครับ นี่คือสมาร์ทโฟนที่น้องก๊อฟเคยซื้อมาใช้ก่อนจะเปลี่ยนมาใช้ iPhone ในเวลาต่อมานะครับ นี่คือรุ่นท็อปสุดในตอนนั้นนะครับ เป็นสมาร์ทโฟนรุ่น 4G ที่มีจุดเด่นนั่นก็คือกล้องหลัง 4 ตัวนะครับ ความละเอียดสูงสุด 64 ล้านพิกเซล เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ด้วย แล้วก็ใช้ชิป Qualcomm Snapdragon 855 Plus นะครับ ที่สำคัญสีที่ซื้อมาเป็นสี Neptune Blue หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวมาว่ากัน แต่ว่าในกล่องหลักๆ คือสายชาร์จ ตัวอะแดปเตอร์ที่เป็นบูฟแฟลชชาร์จเนี่ย ไม่มีนะครับ เพราะว่าอยู่กับน้องหมดเลย แต่ว่าผมไปเจอสิ่งนี้มา แต่ว่าหลักๆ ในกล่องก็เจออันนี้ก่อนเลย เขาบอกว่า Hey welcome to Realme Family นะครับ นี่นะครับ อันนี้นะ อันนี้ แล้วก็ตัวหน้ากล่องของ Realme X2 Pro เป็นแบบนี้นะครับ เผื่อใครไม่เห็นเนาะ นะครับ ประมาณนี้แหละ แกะกล่องมาเราจะเจอกับตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องเป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็ทำการแกะออกมานะครับ เราก็จะเจอกับตัวเครื่องที่หุ้มมาพร้อมกับซองแบบนี้นะครับ แล้วก็มีจุด นี่ สแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ นี่ปุ่มนี้ปุ่มนี้นะ โอเค นี่คือสี Neptune Blue นะครับ 3 ปีแล้วนะรุ่นนี้ นี่ ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ดูแล้วยังใหม่อยู่เลยนะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมน้องก๊อฟถึงเปลี่ยนไปใช้ iPhone นะครับแต่ก็สวยนะ นี่ รุ่นนี้จุดเด่นคือเป็นลำโพงคู่ครับ แล้วก็หน้าจอที่ให้มานี่ยังคงเป็นแบบมีติ่งหยดน้ำอยู่นะครับ ค่า refresh rate รู้สึกตอนนั้นจะเป็น 90 Hz นะ แล้วก็กล้องหลังนี่ครับ 64 ล้านพิกเซลนะครับ นี่เป็นสี Neptune Blue นะครับ แหม่สีสันสวยมากเลย เผอิญว่าเห็นตัวเครื่องแล้วถ้ามาเทียบกับ Realme 9 Pro Plus ที่ผมใช้อยู่นะครับ จะเป็นยังไงขอให้คุณดูสิ่งนี้ก่อน นี่เทียบให้ดูก่อน นี่คืออันแรกครับ นี่จะเห็นก่อน ดูหน้าจอนะครับ รุ่นหนึ่งเป็นหน้าจอที่เป็นเจาะรูนะครับ มีรูอยู่ตรงซ้ายสุดนะครับ อีกรุ่นหนึ่งเป็นติ่งหยดน้ำนะครับ นี่เป็นหน้าจอที่หลายคนคุ้นเคยกันดีในช่วงนั้นนะครับ มาดูมุมข้างๆกัน ข้างๆเราก็เหมือนกัน ข้างๆเราก็เหมือนกันเนาะ ข้างๆเราก็เหมือนกันนะครับ นี่ ปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับ แต่ของเรามีช่องเสียบซิมการ์ดนะครับ เพราะว่าช่องเสียบซิมการ์ดของ Realme X2 Pro 4G จะเป็นแบบนี้ นี่จะอยู่ด้านขวามือ แล้วก็มีปุ่ม power เปิดปิดเครื่องนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ นี่ ตรงตูดข้างล่างครับ ให้รูหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรมาให้นะครับ เหมือนกันเลย มีช่องเสียบ USB Type C ไว้ชาร์จ ตัว Wolf Flash Charge หรือ Super Dub Charge นะครับ แล้วก็มีไมโครโฟนสำหรับอัดเสียง แล้วก็ลำโพงตัวหลัก ซึ่งถ้าพลิกมาข้างบน ร่องเล็กๆ อันนี้ก่อนเดี๋ยวขอดูก่อน ร่องเล็กๆนะครับ เนี่ยจะให้ดูตูด 2 อันนี้ นี่ ร่องเล็กๆของลำโพงหลักไม่เหมือนกันนะครับ ตัวหนึ่งจำนวนลำโพงจำนวนรูเยอะกว่านะครับ อีกตัวหนึ่งจำนวนน้อยกว่า ส่วนด้านบนนี่ครับ ด้านบนนี้ซ้ายกับขวาจะเป็นตัวอีกตัวช่องลำโพงหลักเช่นกันนะครับ ไว้สำหรับขับเสียงแบบ Dolby Atmos นะครับ เป็นลำโพงคู่ทั้งคู่เลยเป็นระบบเสียงสเตอริโอนะครับ เอาล่ะ อีกอย่างหนึ่งคือฝาหลังครับ นี่อยากให้ดูฝาหลังก่อน นี่ ฝาหลังนะครับ ทั้งคู่ให้มาสีสันใกล้เคียงกัน สะท้อนแสงเหมือนกันเป็นแบบกระจกนะครับ แล้วก็ดูจำนวนกล้องนะครับจำนวนกล้องไม่เหมือนกันนะครับ ของเขาของน้อง 4 ของเรา 3 นะครับ นี่มีไฟแฟลชด้วยนะครับ เทียบกับตัวเครื่องแล้ว Realme 9 Pro Plus ชนะครับ เพราะอันนี้มันหนากว่าเนาะ อันนี้คือบางกว่า แล้วก็ถือจับมือเดียวได้สบายๆเลยนะครับ